สวัสดีครับทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิชิต อู่อ้น เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง การตลาดตอนที่ สิบสี่ วิธีการขายที่เข้าถึงลูกค้า เรื่อง วิธีการขายที่เข้าถึงลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เรามาคุยกันถึงวิธีการในการเข้าถึงลูกค้ากันดีกว่านะครับ จะเห็นได้ว่าทุกธุรกิจต้องการที่มีลูกค้า การเลือกวิธีการในการเข้าถึงลูกค้า จึงมีความจำเป็นต่อการตัดสินใจ นักการตลาดจำเป็นที่จะต้องรู้จักว่าลูกค้าของเราจะหาซื้อสินค้าและบริการของเราที่ไหน และเมื่อไหร่ ดังนั้นในตอนนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีการที่ลูกค้าของเราเข้าถึงลูกค้า หรือวิธีการขายสินค้าและบริการให้กับลูกค้าของเราทำอย่างไรได้บ้าง วิธีแรกนะครับ เป็นวิธีการที่เราเรียกว่า การขายโดยตรงถึงลูกค้า direct selling เป็นวิธีการที่ผู้ประกอบการขายสินค้าถึงลูกค้าโดยตรง โดยไม่ผ่านตัวกลาง นั่นเอง ข้อดีข้อเสียของวิธีการนี้ก็คือ ข้อดี หนึ่ง นักการตลาดสามารถอธิบายและสาธิตการใช้สินค้าได้ง่าย ในกรณีที่สินค้ามีความยุ่งยากในการใช้ ข้อดีข้อที่สอง ลูกค้ามีความสะดวกสบายและง่ายต่อการซื้อสินค้าที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละราย ข้อดีข้อที่สาม นักการตลาด ข้อดีข้อที่สาม นักการตลาดสามารถทราบความต้องการ และสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ทันที ข้อดีข้อที่สี่ นักการตลาดสามารถใช้ทักษะทางการตลาดในการเพิ่มการขายให้กับลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง ข้อเสีย ข้อแรก ค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงานสูง ข้อเสียข้อที่สอง ต้นทุนในการสนับสนุนการขายสูง เช่น ค่าพาหนะ ค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้ารายบุคคล ประโยชน์ของการนำวิธีการขายโดยตรงมาใช้ นักการตลาดต้องทราบว่า สินค้าและบริการของเรามีมูลค่าสูง อรรถประโยชน์ในการใช้ค่อนข้างยุ่งยากและซับซ้อน มีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเฉพาะและชัดเจน เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายกลุ่มนี้จึงจะได้ผล วิธีการที่สอง การขายผ่านค้าการค้าส่ง Selling Wholesale ในการขายแบบนี้จะเพิ่มช่องทางการกระจายสินค้าผ่านตัวกลางไปยังผู้บริโภค สินค้าประเภทนี้ ส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ผู้บริโภคใช้ทั่วๆไป มูลค่าของสินค้าไม่สูงมากนัก แต่ในบางกรณีการขายแบบนี้อาจอยู่ในรูปการขายสินค้าของเราในปริมาณที่ไม่มากก็ได้ เช่น การที่เราขายผ่านองค์กร ขายให้หน่วยงานราชการราชการเป็นต้น การขายแบบนี้เราจะขายได้ในปริมาณที่มาก ถึงแม้การกำหนดราคาจะไม่สูงแบบวิธีแรก แต่ส่วนต่างของกำไรที่เกิดขึ้นจากการขายในปริมาณที่มาก อาจทำให้ธุรกิจของเราเกิดกำไรได้เช่นเดียวกัน และการขายจะส่งผลต่อประสิทธิภาพ จะมีแนวทางดังนี้ก็คือ การเลือกผู้ขายส่งที่สามารถกระจายสินค้าไปยังกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ง่าย การเลือกผู้ค้าส่งที่สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการของเราได้ การเลือกวิธีการในการกำหนดราคาสำหรับผู้ค้าส่ง หาวิธีการในการส่งเสริมการตลาดร่วมกับผู้ค้าส่ง ออกแบบวิธีการในการจัดเก็บ คลังสินค้า และการกระจายสินค้าร่วมกับผู้ค้าส่ง สุดท้าย เราต้องมั่นใจในสัญญาที่ดำเนินการร่วมกันกับผู้ค้าส่ง โดยเน้นการทำสัญญาที่เกิดประโยชน์ร่วมกัน วิธีการที่สาม เราเรียกว่า distance selling Distance Selling เป็นวิธีการนี้นักการตลาดใช้การขายที่เน้นทางเทคโนโลยีเป็นหลัก การขายแบบนี้อาจอยู่ในรูปการขายโดยการใช้โทรศัพท์ จดหมาย ทั้งแบบธรรมดาและอีเมล หรือการขายผ่านทางเว็บไซต์ หรือที่เราเรียกว่า e-marketing นั่นเอง การขายแบบนี้สามารถนำมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพทางการขายได้ดี ในกรณีที่เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเดิม โดยการซื้อซ้ำ ซึ่งลูกค้าเหล่านี้รู้จักเราดีอยู่แล้ว แต่ธุรกิจเราอาจมีการนำเสนอสินค้าและบริการใหม่ๆให้กับลูกค้า และทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจเพิ่มขึ้น จากระยะเวลาในการรับรู้ที่รวดเร็วจากเทคโนโลยีนั่นเอง วิธีการที่สี่ เป็นวิธีการในการขายในตลาดต่างประเทศ Selling Overseas วิธีการขายแบบนี้เป็นวิธีการในการสร้างโอกาสและขยายขนาดทางการตลาดของธุรกิจ โดยผู้ประกอบการอาจใช้วิธีการในการเข้าสู่การตลาดระหว่างประเทศที่ง่ายที่สุดก่อนก็คือการส่งออก แต่ผู้ประกอบการคงต้องเลือกว่าจะส่งออกเองหรือผ่านตัวแทน หรือผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะครับ หรือถ้ากล่าวง่ายๆก็คือ ใช้วิธีการขายจากสามแบบข้างต้น แต่ลูกค้าอยู่ในต่างประเทศเท่านั้นเอง และหากผู้ประกอบการนำวิธีการขายเหล่านี้ไปใช้ในการดำเนินธุรกิจ ผม
ถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ในช่องทางต่างๆ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ จากเรากันนะครับ